ผู้ที่ถือบัตรคนจน บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ใครบ้างไม่ได้รับเงินเยียวยา 3,000 บาท เช็คที่นี่ที่เดียวค่ะ สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่าน ก่อนจะไปรับชมทางช่องก็ขอให้พ่อแม่พี่น้อง ช่วยเป็นกำลังใจให้ ด้วยการกดไลค์กดแชร์ และกดติดตามเพื่อที่จะไม่ได้พลาดข่าวสารอัปเดตใหม่ๆค่ะ ทางกรมบัญชีกลางกระทรวงการคลัง ก็ได้ประกาศออกมาแล้วนะคะว่า มีการโอนเงินให้กับผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ หรือว่าบัตรคนจนในวันที่ 4 กรกฎาคม 2563 ที่ผ่านมานะคะ ซึ่งก็มีผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐจำนวน 1.14 ล้านคน ที่ยังไม่ได้รับการเยียวยาจากการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด -19 นะคะ แต่ว่ารู้หรือไม่คะว่า ผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ หรือว่าบัตรคนจน มีใครบ้างที่ไม่ได้รับสิทธิ์เงินเยียวยา 3,000 บาทในรอบนี้นะคะ เพราะเรื่องนี้นะคะก็ได้รับความยืนยันชัดเจนจากนางสาววิลาวัณย์ ทยาน้อย รองอธิบดีกรมบัญชีกลาง ในฐานะโฆษกกรมบัญชีกลาง ก็ได้เปิดเผยนะคะว่า ผู้ที่ไม่ได้รับสิทธิ์เงินเยียวยาบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ หรือว่าบัตรคนจนก็มีดังนี้นะคะ 1 นะคะ จะต้องไม่เป็นผู้ประกันตนตามมาตรา 33 ของสำนักงานประกันสังคม 2. ไม่ได้เป็นเจ้าหน้าที่ในหน่วยงานของรัฐ 3. เป็นผู้ที่ยังไม่เคยได้รับเงินช่วยเหลือจากโครงการใด ๆ ของทางภาครัฐ ได้แก่ โครงการเราไม่ทิ้งกัน โครงการช่วยเหลือเกษตรกร และโครงการช่วยเหลือกลุ่มเปราะบางนะคะ ทั้งนี้นะคะผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ หรือว่าบัตรคนจนจำนวน 1.14 ล้านคน ส่วนใหญ่ก็น่าจะได้รับเงินเยียวยาจำนวน 3,000 บาทกันไปแล้วนะคะ ก็ขอแสดงความยินดีกับพ่อแม่พี่น้องที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ หรือว่าบัตรคนจนที่ได้รับเงิน 3,000 ในครั้งนี้ด้วยนะคะ พ่อแม่พี่น้องคนไหนนะคะ ได้รับเงินเยียวยา 3,000 บาทแล้ว ก็อย่าลืมมาแจ้งข่าวให้กับทางช่องได้รับทราบ แล้วก็แจ้งข่าวให้กับพ่อแม่พี่น้องทางบ้านได้รับทราบด้วยเช่นกันนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ ทางช่องของเราก็ขอนำเสนอข่าวแต่เพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านที่รับชมรับฟังในคลิปนี้นะคะ ขอบคุณค่ะ